ไปรับน้องเคอร์ฟิวนะคะ อ๋อ เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อขาหมูเยอรมันกันด้วย ตามไปดูค่ะ
วันนี้มีฝนตกพรำแต่เช้าเลยค่ะ ก็ทำให้อากาศอยู่ที่อุณหภูมิสัก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ซึ่งโอเค ดี เหลือร้อยหนึ่งบาท ขึ้นมาที่สถานีจตุจักรนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะมาแวะทานอะไรที่นี่เนาะ คือหม่ามี้ไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าของกินอะไร เอออัปเดตบ้างอะนะ อุ๊ย เขามีงานขายของข้างหน้า เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ นี่ มีอีกแล้ว เดี๋ยวรอตอนเย็นน้องเคอร์ฟิวมาด้วยเลยดีกว่า แล้วก็จะไปหาของกินทางด้านนู้นนะคะ ด้านฝั่งนู้น วันนี้เราไปต่อรถก่อน บี ที เอส ก่อน ไปเลยค่ะ ปรากฏว่าหม่ามี้หิวมากก็เลยลืมถ่ายนะคะ วันนี้เรามากินสุกี้กันเหลือเท่านี้แล้ว หมดแล้วแต่ว่าเคอร์ฟิวสั่งอีกจานหนึ่งเพราะว่าเขากินไม่อิ่มนะ แล้วเดี๋ยวเราว่าเราจะกินชาไข่มุกอันนี้ ชาไข่มุกอันนี้ แล้วก็ขึ้นไป Shopping ของกินที่นู่นก่อน อันนี้คือรอรออีกหนึ่งที่เนี่ย เดี๋ยวหลีกก่อน รออีกหนึ่งถาดเขายังไม่มา แล้วก็ขึ้นไปซื้อขาหมูเยอรมันที่ชั้นบน นี่คือสีหน้าคนที่ยังไม่อิ่ม หม่ามีท้องจะแตกแล้วเนี่ย เออ นี่คือครึ่งท้องเหรอเนี่ย ดูฟิล ครึ่งท้องเหรอ <laughs> เด็กที่ไม่อิ่ม กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม เปลือง เปลืองมาก <laughs> อะไรเค็มมากินเล่นทำไมเนี่ย ร้อน ร้อนไหมนั่นน่ะ <laughs> เอาละชอบอย่างเงี้ย อืม ว้าวจิ้มมันไหนเนี่ย คืออะไร ร้อน ขออนุญาตเติมน้ำนะคะ รับน้ำชาไหม ไม่จ้ะขอบคุณค่ะ ขึ้นมา Bigc นะคะ มาตามหาขาหมูเยอรมัน ซึ่งพ่อคือฟิวเคยซื้อแล้วอร่อย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีเปล่า ไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า เดี๋ยวอาจจะให้น้องเขาเป็นตากล้องนะ
ไม่
<laughs> จะมาไม่อะไรล่ะ ไม่อะไรปะ เริ่มสนใจ ลุงหนวด อ๋อรสแปลกๆใช่ไหมคือฟิล
ไม่
รสพิซซ่า มันมีรสอะไรแปลกๆอ่ะ
มีสลัดรส
นี่คือรสอะไรอ่ะ
อืม บาร์บีคิว
อ๋อบาร์บีคิว คือมันเยอะไง หลายแบบอยู่ ไม่เอาไป
อันนี้
ฮะ <laughs> อุ้ยคือฟิว เก้าร้อยเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหมอันใหญ่อ่ะ อ๋อแต่อันใหญ่กว่าของเราอ่ะ นี่นี่ อันนี้คือเก้าร้อยเก้าสิบ
ดูดี
ไม่ใช่มันใหญ่กว่าของเรา แต่ไม่เอาอ่ะเอา
ไม่เท่ากันเลย
เวลาเอาน้ำออกไม่ ไม่ใช่ใหญ่กว่า
หมายถึงอันนี้
ไม่
เอานี้ปะ
อายุเท่าไหร่
เท่าไหร่
ห้าร้อย
หกร้อย
หรือเธอจะเอารองเท้านักเรียนไปเลย เดี๋ยวก่อนดีกว่าเนาะไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่าอะไรปะ วัดก่อน นี่คือฟิวได้ซื้อผ้าปูที่นอนซื้อไปแล้วไป
ระบบดีนักใช่ไหมโหนี่ระบบ
ทามิ ทาแบบนี้ คือพี่ไม่เล่นอย่างนี้ไม่เอา
ดีเว้ย
ไม่ได้ไว้ดีๆวันนั้นน่ะคิดที่ไปตัด
ไม่ได้เล่น
คนดูเขาจะเวียนหัว
เนี่ยเราต้องประจานเขานะครับผมไม่ได้เล่นเข้ามาว่าผมเอง มันราคาแพงกันจังเลย
ดูนี่ดิ อย่าถ่ายใกล้หน้าอย่างนี้
แต่ละอย่าง
แพง
แพงแพง
คือ ผิดราคาไม่รู้อ่ะ
เวล
รีไวเทอร์ลิฟ มีปะ มองไม่เห็นราคา
เสร็จยังเนี้ย
เดี๋ยวสิหนู
โอ้ย นอ
ซื้อเอง โฟมล้างหน้าให้กับอีกวันนั้นใช้ที่โฟมล้างหน้าดูหน่อย มาดูถ่ายนู่นปลาเป็นตัวตัวนู่นนู่นนู่น้
โอ
กาฟิลครับด้านน้ำปลาหนูนี่ข้าวนี่จะเดินไปไหนนะ
ว้าว คืออะไร มันคือกุ้ง กุ้งผัดน้ำมันหอย อะไร
เหลือที่เดียวเลยเห็นไหมถ่ายดูถ่ายให้ท่านผู้ชมดู
นี่เหรอขาหมูเยอรมัน
นี่ที่มาตามหาเหลือถาดเดียวเลยดีนะเนี่ยมาทัน อันนี้คืออะไร
แซลมอนซูชิ มีเบิร์นกับมีดิบ
ทอด
ว่าแต่ ว้าว
เที่ยวหรอก
สวรรค์ของคนรักซีฟู้ด อะไรอ่ะผลไม้
ไม่ใช่หนูจะเอาไหมผลไม้
ไม่เอาอ่ะ
เดินวนไปก่อนเนี้ย
เนี่ย ยกเลย ไม่เอาขี้เกียจกิน
กินเบคอนไหม ขี้เกียจกินเนี่ยนะตายแหละ
โอ้ทำไมมันลูกใหญ่จังอะ
โอ้ถ่ายให้มันดูกล้องสวยๆในใกล้ๆไปแล้ว
เรอ โอ้ลูกใหญ่มากเลยเนี่ยลูกใหญ่มากเท่ากับมือ
เดี๋ยว ก็ฟิวรู้จักป่ะเนี่ยอะไร ห้ามอ่าน อ่ะถ่ายเอาถ่ายด้วยดิถ่ายด้วยดิ อะอะไรมันคืออะไรกับฟิว ไหนอะอยู่ไหนอะถ่ายอะ
เอาง่ายๆนะ
โถอย่าอ่านสิ
<laughs>
กระเทียม
เออตอนแรกก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นกระเทียม What is that?
ถ่ายด้วยเลยให้ดู
What? อาหารปลา หรือเปล่าวะ
ไม่ก็คือจะซื้อผัก
กระเทียมเจียวกระเทียมเจียวของดี
ของชอบ
โยนไป เทียม ก็มีแต่กระเทียมทั้งนั้นเลยเนี่ย
นะ ซื้อผักให้ตัวเองไหม
มีข้าว
ซื้อข้าวให้กบไปตั้งที่บ้านนี้
โอ้ยหนัก
ก็กินข้าวไฮโซนะ ข้าวไรเบอรี่นะ
ไลเบอรี่
เออ
ดีต่อสุขภาพ
เวียนหัวไปแล้วปะ ได้มาแล้วนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสามบาทจ้ะ ไปละ เพื่อจะไปกินชานมไข่มุกต่อ ไปห่อสุดท้ายด้วยนะเนี่ยขาหมูเนี่ย
หมูไม่เยอรมัน
อ่ะ เมื่อกี้แวะ เอส แอนด์ พี มาได้พวกนี้ อันนี้ รสอะไรนะอันนี้เคอร์ฟิวรสนม คุกกี้โดเรมอนรสนมเหรอ เออ เอามานั่งแล้วเราจะมากินชาไข่มุกกันต่อ เดี๋ยวรอพี่เข้ามารับออเดอร์ก่อนเนาะ อันนี้คืออะไร อาหารแนะนำ อืม เดี๋ยว ดูซิจะแกะได้ไหม อืม อืม โห หน้าโดเรมอนยู่หมดแล้ว อืม <laughs> มานี่แกะให้ คุกกี้มด <laughs> โถ ชิ้นเล็กๆเราก็นึกว่าชิ้นใหญ่ มากินไป ระหว่างรอทานนมไข่มุก แก้วคนละหนึ่งแก้ว เออ เขาบอกว่าตัวเนี่ย ตัวนมเนี่ย เหนียวนุ่มเลยนะ ไข่มุกก็นุ่ม อร่อยนะ อันนี้เรามาอุ่นกับไมโครเวฟแล้วนะคะ ก็ได้จานใหญ่ๆมาหนึ่งจาน แล้วก็น้ำจิ้มแบบนี้ พร้อมทานสำหรับขาหมู แนะนำเลยนะคะ ลองซื้อไปทานดู ใช้ได้เลย
จบคลิปละ บาย ไม่มี intro อย่าลืมกดติดตามช่อง Curfew px แล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ